นี่ก็เป็นการประชุมสัญจร เพื่อศึกษาดูงานด้วย ของโครงการการศึกษาเพื่อการมีงานทำของพี่น้องชาวชุมแสง ซึ่งโครงการนี้เริ่มมาตั้งแต่วันที่เรานั่งรถไฟไปช่วยเหลือน้ำท่วม ก็ได้เกิดความคิดว่าการที่เราได้นั่งรถไฟเนี่ยเราจะได้เห็นภูมิประเทศได้เห็นสภาพความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน มันทำให้เราไปวางแผนจัดการศึกษาเนี่ยได้อย่างมีคุณภาพ เราออกเดินทางตั้งแต่ตี 5จากนครสวรรค์ซึ่งเป็นสถานีต้นทาง เราได้สัมผัสชีวิตของคนรอบๆสถานีรถไฟและก็ริมทางรถไฟ และเราจะเดินทางไปจังหวัดพิษณุโลก ไปศึกษาดูงานการศึกษาเพื่อการมีงานทำ ของโรงเรียนในเขตอำเภอวัดโป่ง ซึ่งเขาทำได้อย่างดี และก็ในช่วงชีวิตที่เราอยู่กันบนรถไฟเนี่ยเราก็ได้เห็นบรรยากาศอีกอย่างหนึ่งได้พูดได้คุยได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และได้รู้ว่าเมืองไทยเนี่ยเขาเดินทางอย่างนี้ ประชาชนทั่วไปเดินทางนี้เราก็ต้องเดินทางอย่างนี้ได้ ก็เป็นประสบการณ์ที่เอาไปสอนเด็กอีกอย่างครับ ประชุมสัญจร ตามโครงการ การศึกษาเพื่อการมีงานทำ ของ นครสวรรค์เขต 1ของเรา ซึ่งผมได้ปรึกษาหารือกันหลายๆฝ่ายแล้วก็ จริงๆต้นกำเนิดมาจากชุมแสงของเรานั่นแหละตอนที่เราเดินทางไปเยี่ยมตอนน้ำท่วมเราก็พบว่ามันก็ได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่ง ก็เคยชวนว่าชุมแสงเรานั่งรถไฟไปเนาะพิษณุโลกสักเที่ยวหนึ่ง <laughs> เราคุยกันไว้แล้วเราก็วางแผนกันไว้ตอนที่เรามาส่งผมที่สถานีรถไฟ ผมก็เลยเอาจุดเนี้ยไปเริ่มต้นก็คิดให้อำเภออื่นเขาด้วยเลยว่า แล้วถ้าเราพาชุมแสงมาที่นี่อำเภออื่นเขาจะไปที่ไหนดี จากเดิมซึ่งเราประชุมกันที่เขตของเรา ประชุมที่เขตประชุมที่ตัวโรงเรียนบ้าง เราคิดว่าวิธีการประชุมเนี่ยมันก็น่าจะดัดแปลงเปลี่ยนแปลงไปให้มัน เกิดการเรียนรู้ในหลายๆรูปแบบ แล้วพอดีก็มีโครงการการศึกษาเพื่อการมีงานทำ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการศึกษาเพื่อการมีงานทำก็คือทำไงเด็กนักเรียนที่เรียนจบจากเราไปเนี่ย นอกจากจะเรียนต่อได้แล้วเนี่ย ก็ยังสามารถประกอบอาชีพได้ด้วย ถ้าเด็กประถมก็อาจจะรักในอาชีพ พอเป็นมัธยมก็เรียกว่าค้นพบความถนัด ได้ฝึกตามความถนัด พอมัธยมปลายก็จะฝึกฝน ไปสู่อาชีพ แล้วก็จบแล้วก็ไปประกอบอาชีพได้ นี่คือ concept ของการศึกษาเพื่อการมีงานทำ เราก็เลยคิดว่าใน 5 อำเภอเนี่ย ก็ควรจะมีความหลากหลาย ไม่ควรจะไปดูงานที่มันซ้ำซ้อนกัน เราก็เริ่มต้นด้วยอำเภอพยุหคีรีกับอำเภอโกรกพระเนี่ย เราให้ไปดูงานศิลปหัตถกรรม และเราก็ให้ไปดูไหว้พระเก้าวัด ไหว้พระเก้าวัดก็เป็นอาชีพบริการอย่างหนึ่ง การไปไหว้แต่ละวัดเนี่ยก็จะพบอาชีพที่มันเกิดขึ้น พร้อมๆกับความเป็นวัด ความเป็นแหล่งท่องเที่ยว อาชีพปัจจุบันในอาชีพบริการเนี่ยมันก็สามารถมีความครอบคลุมหลากหลาย บอกคนไทยเนี่ยชาวนาสมัยก็บอกชาวนา เราทำนา เดี๋ยวนี้อย่างชุมแสงก็เหลือนาให้ทำตั้งกี่ไร่เนี่ยน้ำท่วมไปหมดแล้วอะไรต่างๆนะดังนั้นมันก็ต้องพัฒนาต่อยอดต่อเนื่องไปเนี่ยเขาก็ไปแล้วเขาก็ไปดูงานศิลปหัตถกรรม ไปดูงานศิลปหัตถกรรมเขาก็จะได้รู้อาชีพดูกิจกรรมของเด็ก แล้วก็ผมก็ให้เขาสรุปบทเรียนไว้ และเตรียมมาจัดนิทรรศการให้กับพวกเราดู ก็น่าจะเป็นวันที่2เดือนมีนาคม ก็คิดว่านะคิดว่าไว้คร่าวๆว่าน่าจะเป็นช่วงนั้น2อำเภอผ่านไปเขาได้กันบ้านไปแล้ว เขาจะได้1เขาจะได้สรุปว่าเขาไปดูอะไรมาบ้าง2เขาจะได้โยงไปสู่วิชาชีพอะไรบ้าง ท่านรองผู้อำนวยการท่านรองรณชัยนี่คุมโกรกพระอยู่ ท่านรองอำนาจก็คุมพยุหะอยู่ นะครับก็เป็น concept ว่าแต่ละอำเภอที่ไปดูงานมาแล้วเนี่ยจะต้องมา1สรุปบทเรียนเล่าให้เพื่อนฟัง2การที่จะนำไปสู่อาชีพอ่ะ คืออะไร ในเดือนมีนาคมเนี่ยจะต้องรู้เลยเริ่มไปสอนเริ่มไปพัฒนาเด็ก ที่จะก้าวสู่อาชีพ แล้วพอเดือนเมษายนใน 19-20 เมษายนเนี่ยเราจะจัดสัปดาห์อาชีพ เป็น งานวันฟื้นฟูอนุรักษ์ประเพณีสงกรานต์ไทยเนี่ย พร้อมกับจะแสดงผลิตผลของโรงเรียนไปในตัว เนี่ยเราคิด concept เอาไว้ถึงเมษายน นั่นคือท่านเริ่มมาดูวันนี้แต่ท่านสอนมาแล้วล่ะจริงๆอ่ะก็อาคมละอย่างชุมแสงเราอย่างของอาคมเขาทำนาอยู่แล้วใช่ไหมเขาทำนากับองค์การอยู่แล้ว เนี่ยตอนนี้พอถึงเมษาเขาจะ มาโชว์การทำนาที่มันมีประสิทธิภาพ พอทำนาเสร็จมันไปต่อยอดอะไรได้บ้าง เนี่ย ก็คือการมาดูเนี่ยมันอาจจะได้แนวคิดแต่มันไม่จำเป็นต้องเอาแนวคิดนี้ไปทำอย่างเดียวหรอกบางทีแนวคิดเนี่ยมันก็เอาไปประยุกต์กับงานที่เราทำอยู่แล้ว เราได้เห็นมากได้คุยมากได้ดูมากมันก็เป็นประโยชน์ ตั้งแต่เราขึ้นรถไฟมามันก็เป็นการเรียนรู้ทั้งหมดผมก็คุยในกลุ่มย่อย มันเป็นการเรียนรู้ทั้งหมดเลยการตรงต่อเวลาการแบ่งปันการที่นั่งการ ตามสถานีต่างๆการหยุดการเดินทางของคนไทยในปัจจุบันคนส่วนใหญ่ของประเทศเขาอยู่อย่างไร แต่เราจัดการศึกษาเราจัดการศึกษาไปรองรับเขา ไปพัฒนาเขาไปต่อยอดให้เขา การศึกษาคือการพัฒนาสังคมถูกไหมล่ะ ดังนั้น ถ้าเราไม่เห็นเราขับรถมาอย่างเดียวผมก็บอกแม่ขับรถมานะแม่ขับรถมาเดี๋ยวกลับรถกลับรถไฟ นะให้เขาเดินมารถกลับไป นะ นะเอาโอเควันนี้ยกเว้นให้วันนึงแต่ว่า เราต้องการความเป็นหนึ่งเดียวของชุมแสง เราต้องการความเป็นหนึ่งเดียวผมน่าจะใช้รถสักกี่คันก็ได้ แต่ผมก็ต้องมาตื่นตี 3นะบุญสม แล้วหลับต่ออีกยีบนึงตื่นไปทีใกล้ตี 4เลยรีบ แล้วขับรถมาไว้ที่สถานีรถไฟ แล้วต้องนั่งรถมากับพวกเรา ไม่งั้นมันจะเห็นหรือบรรยากาศนะ ถ้าบอกต่างคนต่างรถมาไม่มีใครติหรอกใช่ไหมทนงมาได้อยู่แล้วทุกคนมี แต่มันไม่ใช่ concept ของวันนี้ ลองหน้านะตัดผมตลอดเลย นะ แต่ concept วันนี้คือคุณเริ่มขึ้นรถไฟคุณก็ได้เรียนรู้ คุณได้เรียนรู้อาชีพ อำเภอสองอำเภอเขาไปกรุงเทพมาเขาได้หลากหลาย นะครับเขาก็จบไปแล้วเขาก็เตรียมมานำเสนอเตรียมไปสอนเด็กแต่ของเราชุมแสงเนี่ย concept ของเราคือหนึ่งเรานั่งรถไฟมา เรามี4เครือข่าย4เครือข่ายต้องไปเสนอหมด คุณผ่านทางรถไฟมาคุณได้ความรู้อะไรบ้าง มันเกิดอาชีพอะไรบ้างไก่ย่างเขาก็ขายบนรถไฟ ข้าวผัดข้าวอะไรเขาก็ขาย มันก็เป็นอาชีพได้นี่เขามีชีวิตอยู่บนรถไฟตลอด เขารู้จักหมดทุกๆสถานีรถไฟใช่ไหมท่านพ่อ โกงอายุมาใช่ไหม เขาเล่าให้ฟังเองเนี่ยนะเนี่ยใช่ไหมธนงเขาก็อยู่ที่บางบุญนาค ก็บางบุญนาคก็คือสมัยก่อนสมัยพวกเราเป็นเด็กๆเนี่ยการเดินทางมาพิษณุโลกรถไฟเท่านั้น เรียนมศวตั้งแต่นั้นผมก็มาสอบคัดเลือกกับเขาเกาะโหรถไฟมาขึ้นหลังคามาหลบไอ้ รางสะพานมาเนี่ยด้วยกันทั้งนั้น เพราะการจะมาพิษณุโลกต้องไปสุโขทัยนู่นต้องไปกำแพงเพชรนู่นกว่าจะมาถึงตรงนี้แต่รถไฟเนี่ยมันสะดวกที่สุด รถไฟ เดินทางทางนี้ ชีวิตของเด็กนักเรียนในชุมแสงเนี่ยเกิน 50% นะเกิน 50% เนี่ย ได้สัมผัสกับรถไฟ นะไอ้แถวคลองปรากฏแถวอะไรโอเคอยู่แล้วล่ะตลอดแถวทับกิจแถวอะไรแต่เด็กทับกิจเกิดขึ้นมาเนี่ยเดินทางโดยรถไฟเขาเห็นสภาพ ก่อนรถยนต์จะมีความเจริญ ดังนั้นชุมแสงจึงต้องมี concept นี้ มันเกิดอาชีพอะไรมาได้บ้าง และปัจจุบันมันมีอาชีพในสังคมอะไรบ้าง ถ้าเราจะสอนเด็กเนี่ยเราจะสอนเด็กให้เขาทำอะไร ถ้าเขาไม่ได้ไปที่อื่นเขาก็จะมีชีวิตอยู่ที่ชุมแสงนี้ได้ เขาจะไปสร้างอาชีพอะไรขึ้นมาได้บ้าง เขาจะการบริการการเป็นทัวร์เป็นไกด์เป็นอะไรต่างๆ
ครับ
การขายของ การทำแปรรูปเกษตรเพื่อมาขาย ไปรับของมาขาย ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยว
อยู่ที่โลก
พวกเราก็จะต้องไปเก็บภาพ เดี๋ยวสถานีรถไฟพิษณุโลก
ไป โรงงานดูงาน
วันกลับพรุ่งนี้
ชุมแสงพยุหะ
ก็ต้องเก็บภาพเก็บอะไรไปนำเสนอเขา ทนง ลงที่ อะไรเขานะอะไรนะ
บาง
บางมุนาคเขาก็ถ่ายบางมุนาค ของปรากฏไอ้เจ้านั่นก็ลงของปรากฏ ไม่เคยลงของปรากฏผมเห็นขึ้นกับผมที่อำเภอเมืองทุกเที่ยว นี่ทัพกฤษเขาที่เขาไปเก็บภาพมา เราเดินทางมาเราผ่าน เราเห็นอาชีพเราเห็นคนทำงาน เราอาจจะสัมภาษณ์เขา ประยุกต์ไปสู่โรงเรียนได้อย่างไรบ้าง ท่านรองผู้อำนวยการท่านรองวิวัฒน์ ท่านรองสมาน ท่านรอง พรชัย สามท่าน รองสามท่านเนี่ยต้องเป็นคนคุมโปรแกรมนี้ ผมให้เป็นแนวคิดเฉยๆท่านไปคิดกันต่อ ทำให้ดีกับที่ผมคิดได้ จริงๆอยากจะคิดให้น้อยลงก็มันก็อดคิดมากไม่ได้ก็คิดให้เขาเรื่อยนะ ก็แต่โอเคท่านไปต่ออย่าง concept คืออย่างนี้ ทีนี้เมื่อเราเดินทางมาถึงที่นี่ปั๊บเนี่ย concept จากจุดนี้ไปเนี่ย มันก็เป็นอีก concept หนึ่ง มันเป็น concept เกษตรเพื่อการมีงานทำ นะครับ ขอเชิญครับอาจารย์ครับ เกษตรเพื่อการมีงานทำอาจารย์เชิญเลยครับ อาจารย์มาจากไหนนะจิรู้จักกับท่านป่ะ
ราชมงคลครับ
มาจากราชมงคลหัวข้อที่จะบรรยายเรื่องอะไรนะครับ
การ
การจัดการศึกษาและการจัดการเรียนการสอนด้านเกษตรในโรง
เกษตรในโรงเรียนสามารถนำเกษตรไปไว้ในโรงเรียนอะไรบ้างได้บ้าง ผมก็กลับเรียนท่านอาจารย์สักนิดหนึ่งว่า คนที่มานั่นก็คือท่านผู้บริหารโรงเรียน ท่านผู้บริหารโรงเรียนอำเภอหนึ่ง ประมาณ46ท่านแล้วก็มีท่านรองผู้อำนวยการ concept ที่เราได้คืองานของเราคือการศึกษาเพื่อการมีงานทำแต่เช้าเนี่ยเรานั่งรถไฟมานะเราก็ได้เห็นอาชีพบริการ อาชีพค้าขาย แต่พอมาถึงพิษณุโลกปั๊บเนี่ย ผมกำลังพูดถึงจุดนี้พอดีว่า concept เราว่าเกษตรเพื่อการมีงานทำประเทศไทยสังคมเกษตรเนี่ยเราจะสามารถเอาไปต่อยอด เอาไปสอนอะไรเด็กได้บ้าง มีกิจกรรมเกษตรอะไรบ้างที่เราจะไปสอนในโรงเรียนแล้วจะไปส่งเสริมให้เด็กเนี่ยมีงานทำให้เด็กไปต่อยอดอาชีพพ่อแม่ ท่านอาจารย์จะบรรยายให้แนวคิดกับเราในช่วงเช้า จนถึงประมาณ 5:30 น แล้วเราก็ทานข้าวต่อจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปดูงานกันต่อ ไปดูงาน ซึ่งเดี๋ยวดร.จิรพรจะมาชี้แจงอีกทีหนึ่งจะมีดูงานอยู่3จุด แต่ละจุดก็จะมีคอนเซ็ปต์ต่างกัน แต่อย่างที่บอกว่า เรากลับไปเราต้องจัดนิทรรศการ เราต้องเก็บภาพเก็บวิธีการเราต้องประยุกต์ใช้ เอามานำเสนอเพื่อนๆกัน นะครับ ท่านอาจารย์มาท่านเดียวป่ะครับ กำลังรอท่านใช่ไหมฮะงั้นเดี๋ยวผมก็ยังมีเวลาพูดอยู่นิดหนึ่ง เดี๋ยวรอท่านอาจารย์อีกนิดหนึ่งก็หรือผัดกันพูดหรือเปล่า ท่านอาจารย์ก็เริ่มได้เลยอาจจะได้มีเสียเวลาเพราะผมอยู่กับเขาตลอดทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้ว เขาก็มาขยายผมพูดอะไรแล้วเขาก็เบื่อ เขาก็ใจลุ้นให้คนอื่นบางทีแต่สมเด็จจะได้หยุดพูดสักที แต่ว่าตอนเย็นเนี่ยจิรัติการนะจิรัติการก็ไอ้หนูที่มาจากผู้หาผู้หญิงคนเมื่อกี้เนี่ยไอ้หนู ชื่ออะไรอ่ะหนูเป็นพิธีกรคู่ จัดกิจกรรมคือเรามีข้อตกลงร่วมกันนะว่าหนึ่งเราไปด้วยกันเรามาด้วยกัน ไม่แตกแถว ผมบอกแล้วใครไม่มาก็อย่ามาไม่ติดใจแต่มาแล้วธุระนู่นธุระนี่ไม่เอา นะ ดังนั้นวันนี้เราเริ่มกิจกรรมตอนเย็นนะ 5 โมงเย็น เลิก 2 ทุ่ม เริ่มกับเลิกเนี่ยพร้อมกันเลิกเสร็จใครจะไปสู่ที่ชอบเที่ยวก็ไปก็ไม่ติดใจ <laughs> นะเนี่ยเห็นไหมมันได้ฝึกหลายๆอย่างฝึกทุกๆอย่างไปพร้อมๆกันฝึกความเป็นระเบียบวินัยฝึกความเป็นหมู่คณะจึงเสียดายคนที่เอารถมาเอง มันอย่างน้อยเราก็ขาดไปครึ่งหนึ่ง ขาดไปครึ่งหนึ่งที่มันไม่ได้ตามวัตถุประสงค์ของกิจกรรมครั้งนี้ เพราะกิจกรรมอื่นเนี่ยเราทุกอำเภอก็จะต้องเป็นอย่างนี้หมด นะอ้าวดังนั้นในช่วงนี้เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวอาจารย์กรุณาแนะนำตัวเองเลยและก็ว่าไปเลยนะครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะครับด้วยความขอบคุณอย่างสูงครับขอบคุณครับ